สวัสดีครับผมเจอกันอีกครั้งครับผมอำนาจโซล่าเซลล์ครับผมวันนี้วันที่ 6 นะครับผมมกราคมนะครับผม2564นะหรือ 65 ไม่แน่ใจนะครับผมเปิดคริสต์ศักราชใหม่นะครับผมวันนี้ทีมงานอำนาจโซล่าเซลล์นะครับผม มีโอกาสเดินทางมาขุดเจาะน้ำบาดาลนะครับผมที่อำเภอศรีบุญเรืองนะครับผมจังหวัดหนองบัวลำพูตอนนี้ก็เจาะเสร็จสรรพไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมน้ำดีมากนะครับผมน้ำเยอะ บ่อนี้เจ้าของแกก็ขุดเจาะ2บ่อตรงนู้น1บ่อนู้นเห็นตรงนู้นนะครับผมเจาะเสร็จไปแล้วนะครับวันนี้เป็นบ่อที่2เจาะห่างกันประมาณสัก40 เมตรนะครับผมเจ้าของแกต้องการน้ำเยอะวันนี้ก็ถูกใจกันเลยนะครับผมน้ำเยอะมากนะครับผม อันนี้ก็เป็นรถเจาะอีกหนึ่งคันของทีมงานอำนาจโซล่าเซลล์นะครับผม ที่ไว้รับใช้นะครับบริการ FC ทุกท่านนะครับผมที่อยากได้สินค้าดีมีมาตรฐานนะครับผมการบริการที่จริงใจนะครับผม อันนี้ก็เจาะเดี๋ยวนี้เรากำลังเป่าน้ำอยู่อันนี้เราเจาะบ่อบาดาล6 นิ้วนะครับผม6 นิ้วตลอดความลึกอยู่ที่48 เมตรน้ำดีมากนะครับผมเขตบริเวณตรงนี้รู้สึกว่าน้ำค่อนข้างจะดีนะน้ำเยอะมากนะครับผม อันนี้ก็เป็นผู้ว่าจ้างผมนะยืนหน้าสวยๆอยู่ตรงนี้นะครับผมเป็น FC ผมมา 3-4 ปีแกบอกว่าดูผมตลอดดูผมประจำเลยนะครับผมวันนี้ก็นะครับผมแกต้องการจะขุดโคกหนองนาตรงนี้นะปลูกป่านะครับปลูกป่าธรรมชาติเลี้ยงปลานะครับผมต้องการน้ำเยอะไว้ใช้นะครับผมวันนี้ก็เทวดาเห็นใจแกนะครับผมเจาะตรงไหนน้ำก็ออกแล้วน้ำเยอะด้วยนะน้ำมากมายมหาศาลนะครับผมอันนี้เราทำความรู้จักกับแกหน่อยสวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับอยู่ที่ไหนครับผม
อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำพู
เดี๋ยวเล่าหน่อยติดตามอำนาจโซลาร์เซลล์นี่นานยัง
โอ้มา2-3 ปี
2-3 ปี
ค่ะ
วันนี้ได้ใช้บริการ
ค่ะ
เป็นไงประทับใจไหม
เห็นตัวจริงประทับใจค่ะ
เห็นตัวจริงประทับใจในการทำงานการพูดการคุย
ค่ะ
กันเองเนาะพี่เนาะ
ค่ะกันเอง
มีอะไรคุยกันได้อันนี้พี่เจาะ2
ค่ะ
บ่อเนาะ
จ้ะสองแบบ
2 บ่อได้น้ำดี2 ลูกอันนี้แผนคือจะขุดเป็นโคกหนองนา
เกษตรผสมผสาน
ตอบสถานเลี้ยงปลา
ทุกอย่าง
ทุกอย่างเลี้ยงทุกอย่าง
ใช่
กลับมาจากนอกอยู่บ้านเราดีกว่า
แน่นอน
<laughs> อันนี้พี่แกก็อยู่นอกอยู่อเมริกาเนาะ
ค่ะ
กลับมาไทยอันนี้ก็ได้น้ำดีขอบคุณมากครับพี่
ค่ะ
หลายๆคนคงอยากทราบข้อมูลราคาค่าเจาะบ่อบาดาลนะครับผมของทีมงานอำนาจโซล่าเซลล์ตกลงให้บ่อบาดาลแต่ละบ่อมันเจาะบ่อเท่าไหร่นะครับผมเหมือนเช่นเคยนะครับผมการเจาะบ่อบาดาลไม่มีราคาตายตัวนะครับผมขึ้นอยู่ที่ข้อตกลงระหว่างคน2คนนะครับผมมีทั้งถูกมีทั้งแพงมีทั้งดีมีและทั้งไม่ดีนะครับผมให้ท่านคิดเอาระหว่างท่านจะเอาถูกและดีหรือจะเอาแพงและดีและถูกและไม่ดีมีหลายอย่างนะครับผมถูกอาจจะดีก็ได้นะครับผมอย่างผมเนี่ยก็เจาะมาตรฐานหน่อยนะแพงนะครับผมบอกเลยว่าเจาะแพงนะผมเจาะถูกผมก็อยู่ไม่ได้ไม่คุ้มนะอุปกรณ์ผมก็แพงค่าน้ำมันก็แพงนะครับผมแล้วผมก็ทำให้ประทับใจลูกค้าแน่นอนนะจ้างผมคือต้องได้ความรับประทับใจแน่นอนนะครับผมน้ำน้อยไม่เอาตังค์น้ำไม่มีไม่เอาตังค์ไม่มีการลักไก่ไม่มีการโกหกนะครับผมตรงไปตรงมาทั้งสองฝ่ายนะครับผมค่าเจาะบ่อบาดาลอาจจะสูงนิดนะครับผมหลายๆพื้นที่อาจจะมีราคาตั้งแต่หลักหมื่นกว่าบาท 20,000 30,000นะครับผมแต่ฝั่งของผมเนี่ยถ้าฝั่งภาคอีสานคือผมยืนราคาเลยบ่อละ 55,000นะครับผม ใครจะบ้าแพงก็ไปจ้างเจ้าอื่นคนไหนอยากได้ของดีจ้างผมนะครับผมก็เพราะว่านะครับผมเจาะแพงได้ผมก็เอาอุปกรณ์ให้ท่านอย่างสมราคานะครับผมอย่างผมเจาะบ่อบาดาลผมก็จะมีการพังนะครับผมให้เรียบร้อยนะครับผมการซุดที่มาตรฐานนะครับผมไม่ต้องกลัวว่าเราจะไม่ลงเจาะตื้นมั่งรูเล็กมั่งไม่ต้องกลัวนะหลายๆคนก็เจอปัญหาแล้วแหละว่าขุดบ่อบาดาลไปแล้ว ปั๊มไปลงไม่ได้ไปดูดปั๊มน้ำหมดมั่งอะไรหมดเงินกัน8 รอบ 9 รอบเยอะแยะนะครับผมเอาดูให้ดีดูให้มั่นค่อยจ้างนะครับผมเอาให้เชื่อใจเอาให้แน่ใจนะครับผมเท่าไหร่ FC ผมเนี่ยคนไหนดูติดตามทีมงานหน้าโซลาร์เซลล์ก็จะรู้แหละผมบอกอยู่ประจำอยู่แล้วนะเรื่องการเจาะบ่อบาดาลเนี่ย ผมบอกให้ดูให้ดีดูให้ดีนะหลายๆคนก็โทรมาร้องนะครับผมเขาตังไปแล้วนะครับผมเอาโทษใครไม่ได้ต้องโทษตัวเองนะเงินอยู่กับคุณกระเป๋าแรกนะครับผม เพื่อนๆ FC คนไหนสนใจอยากขุดเจาะบ่อบาดาลนะครับผมติดต่อผมได้ตรงได้นะ0981297796ไม่มีน้ำผมไม่คิดตังค์นะครับผมไม่ต้องกลัวนะครับผมน้ำน้อยก็ไม่เอานะครับผมสวัสดีครับผม